เดินเดินสายเที่ยวกับกินตอนนี้ แจ๋มดมาเดิน <laughs> เที่ยว ที่เซ็นทรัลเขามีจัดงานพอดีเลย ก็ให้พ่อแม่พี่น้องของ แจ๋มดดูภาพบรรยากาศ ไปด้วยกันเลยนะคะ มีของกินหลากหลายนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะคะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ <laughs> มีแต่ฝนตกน้ำท่วม อะไรกันเต็มไปหมดเลย ขนาดมาเที่ยวงานนี่ฝนก็ยังตามมาอยู่นะคะพี่น้อง ฝนเพิ่งหยุดตกไป
ง่ายๆแล้วเนี่ยคือเอาแต่งตัวแบบ
ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมงานกันนะคะ มีไปจนถึงนู่นแหละค่ะ สามทุ่มของวันนี้นะคะพี่น้อง นู่น ของเล่นเด็ก ชิงช้าสวรรค์ก็มีนะคะพี่น้อง <laughs> นึกไปตอนภาพบรรยากาศตอนเป็นเด็กๆอ่ะ จะมีแถวงานวัดตอนนี้ตามห้าง ได้ยก มาไว้ที่นี่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องรอถึงงานวัดเลยนะคะพี่น้อง นี่ภาพบรรยากาศบริเวณ ที่จัดงานห้างเซ็นทรัลนะคะ ห้างเซ็นทรัลลำปางค่ะพี่น้อง แจ๋มดก็มาเดินเที่ยวเดินเที่ยวเล่นเลยค่ะ เป็นการรีแลกซ์ พักผ่อนด้วยนะคะพี่น้อง ภาพบรรยากาศสวยๆ ของ เล่นเด็กนะเต็มไปหมดค่ะพี่น้อง ของกินเต็มไปหมดเลยนะคะพี่น้องน่ากินจังเลย โอ้โหโคตรเกี๊ยวนะคะขนมครก เกาลัดเยาวราชยกกันมาที่นี่หมดเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะมีของกินเต็มไปหมดเลย งาน Fun Friends ดูภาพบรรยากาศภายในงานนะคะ Fun Friends Zone นะคะคงประมาณนี้นะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ซื้ออาหารมันก็มีโต๊ะมาให้นั่งรับประทาน โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวมดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนทำท่าจะมาก็ต้องหนีต่อนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ มดขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ